สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาลุ้นกันว่าโรนัลโดจะไปทีมไหนเอ๊ะไม่ใช่ วันนี้มาอยู่กันในเกม Axie Infinity นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการขายตัวนะครับผมนะครับ วันนี้เพื่อนๆถามกันมาเยอะกันเหมือนกันว่า ขายตัวยังไงนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันว่า ขายตัวผิดนะครับ ก็หนึ่งเลยเข้าไปที่เว็บไซต์ Axie Infinity นะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ว่าเข้าไปยังไง ก็เข้ามาปุ๊บ เข้ามาเสร็จ ก็เข้าไปที่ Axie Infinity เว็บไซต์ แล้วก็ไปที่ Marketplace นะครับ แล้วก็เข้ามาเสร็จนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ My Account นะครับ พอเข้าไปที่ My Account เสร็จนะครับ ไปที่ Inventory นะ Inventory แล้วก็เลือกตัวที่เราต้องการขาย อันนี้ผมต้องการขายตัวกลางเลยนะฮะมันกลางนะฮะ แล้วก็กดตัวที่จะเซลก็ตัวนี้แหละ ไปตัวนี้ ก็เลือกวิธีที่จะขายเอาแบบไหนนะครับ ก็เลือกอันแรกเลยก็ fix ไว้เลยว่าเราจะขายกี่เท่าไหร่นะฮะ ก็มี ศูนย์จุดห้า อย่าง Ethereum นะ อี ที เอช ก็ fix ไว้เลยว่าจะขายเท่าไหร่ ก็มีค่า fee ด้วยนะ เราก็จะได้รับเท่านี้ ผมคิดว่ามันก็เหมือนการเล่นหุ้นอ่ะ ก็ fix ไว้เลยว่าอนาคตเราจะเอาเท่านี้ เราได้เท่านี้ ไม่งงใช่ไหมอ่าอันต่อไปก็แบบการประมูล ก็เริ่มต้นเท่านี้ จบเท่านี้ ภายในเวลาหนึ่งวันนี้เท่านี้ แล้วก็มีค่าฟรีเท่านี้ ผมจะเลือกไว้ประมาณนี้เลย ผมคิดว่าอนาคตมันขึ้นแน่ๆผมเลือกไว้เลยดีกว่า ประมาณสี่แล้วกัน ผมก็จะจะได้รับประมาณสาม confirm มาเลย ไม่งงใช่ไหมเพื่อนๆ แล้วมันก็จะไปขึ้นที่โหลดหนึ่งแล้วนะครับ กด confirm มาเลยนะฮะ มันก็จะให้เรา confirm อีกทีหนึ่งนะครับ เท่านี้ก็จะเป็นการจบนะครับ นี่ก็จะเป็นขึ้นมาเลยว่าเราจะได้รับประมาณนี้ครับสี่สี่เหลี่ยมขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นช่องใหม่นะครับ ยังไงขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยช่วงนี้ผมป่วยด้วย ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ